วันนี้ผมจะชวนทุกคนมาพูดคุยเรื่องของคำถามกันครับ พลังของการตั้งคำถาม เพราะว่าคำถามเนี่ยมันมีส่วนสำคัญมากเลยนะครับในการค้นหาคำตอบที่ดี ถ้าเปรียบเทียบให้เห็นภาพก็คือ เราจะไม่สามารถไปถึงจุดหมายปลายทางที่ถูกต้องได้เลย ถ้าเราขาดแผนที่เหมือนกันครับกับคำตอบ เราจะไม่สามารถค้นพบคำตอบที่ดีได้ หากไร้คำถามที่มีคุณภาพ เพราะฉะนั้นใน podcast episode นี้ ผมจะพาทุกคนไปดูว่าเราจะสามารถตั้งคำถามที่มันดีขึ้น หรือว่าสร้างสรรค์มากขึ้นเนี่ยยังไงได้บ้าง
You are listening to The Library Podcast on The Article.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ The Library Podcast ในช่วง The Article กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ใน podcast episode นี้ผมได้นำบทความหนึ่งมาจากทางคุณอาลีอับดัลกับหัวข้อที่ว่า The Power of Questions พลังของคำถาม โดยบทความนี้จะเน้นไปที่ความสำคัญในการตั้งคำถามที่มันเจาะจงมากขึ้น เพื่อเรานะครับจะได้ค้นพบคำตอบที่ดีที่สุด โดยทางคุณอาลีเขาได้แชร์เรื่องราวที่ตัวเขาและก็ทีมงานของเขาเนี่ยได้มีการมารวมตัวกัน แล้วก็ใช้เวลานั้นในการถามความคิดเห็นจากทุกๆคนในทีม ว่าธุรกิจที่ทางคุณอาลีทำอยู่เนี่ย จะสามารถพัฒนาหรือว่าต่อยอดไปได้ยังไงบ้าง แต่ปัญหาหนึ่งที่ทางคุณอาลีเขาเคยมีในอดีตเนี่ยก็คือว่าเวลาตั้งคำถามที่มันกว้างเกินไปกับทีมงาน อย่างเช่นว่าเราจะพัฒนาธุรกิจนี้ให้ดีขึ้นได้ยังไงบ้าง โดยส่วนใหญ่แล้วคนในทีมก็จะไม่สามารถตอบกันได้เท่าไหร่ แล้วมันก็จะทำให้บทสนทนานั้นเนี่ยสั้นแล้วก็จบไวมากๆ ซึ่งถ้าพูดกันตามตรงมันก็เป็นคำถามที่ตอบยากเอามากๆเลยนะครับ แล้วผมก็เชื่อว่าหลายๆคนที่เป็นผู้ประกอบการหรือว่าเป็นหัวหน้าทีมเนี่ยก็อาจจะเจอปัญหาแบบนี้เหมือนกัน เวลาถามทีมงานแล้วว่าเราจะสามารถต่อยอดทีมของเราหรือว่าต่อยอดธุรกิจของเราได้ยังไงบ้างเนี่ย มันดูเป็นคำถามที่เรามักจะจินตนาการภาพไม่ออกว่าควรจะไปด้านไหนดี ซึ่งทางคุณอาลีเนี่ยเขาก็ได้มีการปรับวิธีการตั้งคำถามกับทีมงานของเขา แล้วมันเลยส่งผลให้บทสนทนาเกี่ยวกับเรื่องของการต่อยอดธุรกิจเนี่ยเป็นไปได้อย่างราบรื่น แล้วก็มีการพูดคุยที่เป็นระยะเวลาที่นานมากขึ้น ซึ่งวิธีการที่ทางคุณอาลีเขาได้ใช้เนี่ยก็คือการปรับเปลี่ยนคำถามให้มีความเจาะจงมากขึ้นจากคำถามเดิมที่คุณอาลีเคยถามว่าเราจะพัฒนาธุรกิจนี้ให้ดีขึ้นยังไงได้บ้าง คุณอาลีนะครับเขาก็เปลี่ยนมาเป็นการตั้งคำถาม 3 ข้อนี้แทน ซึ่งก็คือข้อแรก อะไรคือหนึ่งสิ่งที่เราทำอยู่แล้ว และควรทำต่อไป คำถามที่ 2 อะไรคือหนึ่งสิ่งที่เราควรเริ่มต้นและสิ่งนั้นก็จะต้องเป็นสิ่งใหม่ด้วยคำถามที่ 3 อะไรคือหนึ่งสิ่งที่เราควรหยุดเพียงแค่ 3 คำถามนี้ที่มันเจาะจงมากขึ้นทางคุณอาลีและทีมของเขานะครับก็ได้มีการพูดคุยเกี่ยวกับการพัฒนาต่อยอดธุรกิจนี้เนี่ยมากกว่า 5 ชั่วโมงเลยครับแล้วก็ได้เก็บสะสมไอเดียต่างๆและความเป็นไปได้ต่างๆที่เขาจะสามารถนำไปต่อยอดได้พอจะเห็นภาพชัดขึ้นใช่ไหมครับว่าทั้ง 3 คำถามนี้นะครับมันคือคำถามเดียวกับคำถามที่ว่าเราจะพัฒนาธุรกิจนี้ยังไงขึ้นได้บ้างแต่เพียงแค่มันถูกเจาะจงให้ชัดเจนมากขึ้นเพื่อให้มันง่ายต่อการตอบคำถามนั้นซึ่งทางคุณอาลีเนี่ยเขาก็ได้นำเรื่องนี้ไปคิดต่อแล้วมันทำให้เขาตั้งคำถามกับตัวเองว่ามีด้านไหนในชีวิตอีกบ้างที่การตั้งคำถามที่มันเจาะจงมากขึ้นเนี่ยมันจะนำไปสู่การค้นพบคำตอบที่จะเป็นประโยชน์กับเรามากขึ้นและคำถามที่มันลอยขึ้นมาเนี่ยมันคือคำถามที่ว่าเราอยากจะทำอะไรในชีวิตนี้ซึ่งผมก็เชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยก็น่าจะมีคำถามแบบนี้กับตัวเองเหมือนกันบางคนอาจจะเพิ่งเรียนจบ บางคนอาจจะเริ่มทำงานแล้วแต่ก็ยังไม่ชัวร์ว่าไอ้สิ่งที่ทำอยู่เนี่ยมันคือสิ่งที่ควรทำต่อไปหรือเปล่าหรือเพิ่งจบมาออกมาจากมหาลัยเราก็ไม่แน่ใจว่าเราควรจะทำอะไรต่อดีหลังจากนี้เพราะว่าการตั้งคำถามแบบนี้เนี่ยคุณอาลีก็บอกว่ามันเป็นการตั้งคำถามที่ค่อนข้างกว้างแล้วมันค่อนข้างจะรู้สึกกดดันในการหาคำตอบเพราะว่ามันไม่มีคำตอบที่ตายตัวหรือว่ามันไม่มีสูตรในการหาคำตอบ เพราะฉะนั้นเราลองมาทำให้คำถามนี้เจาะจงกันมากขึ้นดูครับหลักการง่ายๆเลยก็คืออาจจะเปลี่ยนจากคำถามก่อนหน้านี้เป็นคำถามที่ว่าสมมติว่าเรามีหน้าวิกิพีเดียมีหน้าประวัติเป็นของตัวเองเนี่ยในส่วนที่แสดงถึงความสำเร็จของเราที่ผ่านมาเราต้องการให้มีอะไรอยู่ในช่องนั้นบ้างเห็นไหมครับอันนี้เป็นคำถามที่ผมมองว่าสร้างสรรค์มากเลยนะครับการตั้งคำถามแบบนี้มันจะทำให้คุณจินตนาการต่อเลยว่าถ้ามีใครคนนึงมาเสิร์ชหาชื่อคุณเนี่ย คุณอยากจะเป็นคนแบบไหนหรืออีกคำถามหนึ่งก็ได้ครับลองจินตนาการว่าเป็นงานศพของคุณคุณอยากจะให้คนรอบตัวคุณเนี่ยมาพูดเกี่ยวกับคุณยังไงบ้างไม่ว่าจะเป็นเพื่อนสนิทคุณครอบครัวคุณหรือว่าเพื่อนที่ทำงานคุณอยากจะให้เขาเนี่ยพูดถึงคุณในแนวทางไหน และวิธีการนี้นะครับผมอาจจะอยากขอแชร์นิดนึงว่าผมเนี่ยก็เคยคิดใช้หลักการนี้เหมือนกันเรื่องของการนึกถึงวันที่ผมเสียต่อหน้าหลุมศพผมเนี่ยผมอยากจะให้ใครมาพูดอะไรต่อหน้าหลุมศพผมบ้างซึ่งประโยคที่ผมคิดมาตลอดและหวังว่าในอนาคตวันที่ผมเสียแล้วจะมีคนมาพูดอย่างนี้ต่อหน้าหลุมศพผมเนี่ยก็คือคำว่า this man changed my life คนคนนี้เปลี่ยนแปลงชีวิตของเรา อันนี้เป็นสิ่งที่ผมคิดกี่ครั้งผมก็แอบขนลุกนะครับถ้าเกิดสามารถเป็นแบบนั้นได้จริงๆ และทุกคนพอจะเห็นภาพมากขึ้นใช่ไหมครับว่าการตั้งคำถามที่เจาะจงมากขึ้นเนี่ยมันจะทำให้การตอบคำถามเหล่านี้เนี่ยดูเป็นเรื่องที่ง่ายขึ้นหรืออีกตัวอย่างหนึ่งก็ได้ครับสมมติว่าคุณจะต้องการตั้งเป้าหมายสำหรับปีใหม่นี้แต่คุณก็ไม่รู้ว่าคุณจะต้องการจะทำอะไรให้สำเร็จวิธีการหนึ่งก็คือคุณอาจจะลองจินตนาการดูว่าในอีก12เดือนข้างหน้าเนี่ยคุณกับเพื่อนของคุณจะมีการฉลองครั้งยิ่งใหญ่เลยเกี่ยวกับความสำเร็จของคุณในปีนี้ แล้วคำถามก็คือคุณกับเพื่อนของคุณคิดว่าจะฉลองเรื่องอะไรกัน ซึ่งคำถามนี้เนี่ยมันก็คือคำถามเดียวกันกับคำถามที่ว่าเป้าหมายของคุณในปีนี้คืออะไร เพียงแค่มองในมุมกลับและถามให้มันเจาะจงมากขึ้นว่าตัวคุณเนี่ยจะมีความสุขกับอะไรมากที่สุดและการตั้งคำถามแบบนี้เนี่ยมันก็จะทำให้คุณค้นพบคำตอบได้ง่ายขึ้นโดยภาพรวมนะครับสิ่งที่ทางคุณอาลีเขาต้องการจะแชร์เนี่ยก็คือ the more specific the questions the better the answers ยิ่งคำถามเจาะจงมากเท่าไหร่คำตอบก็จะยิ่งดีขึ้นเท่านั้นเพราะคำถามที่เจาะจงนะครับมันจะชวนให้เราคิดต่อและตระหนักได้ว่าอะไรคือสิ่งที่มันมีความสำคัญกับเราจริงๆเพราะฉะนั้นผมอยากจะลองให้ทุกคนคิดดูนะครับว่ามีด้านไหนในชีวิตของคุณตอนนี้บ้างที่คุณอาจจะกำลังเจอกำแพงหรือว่ายังไม่เจอคำตอบแล้วคิดว่าการตั้งคำถามที่มันเจาะจงมากขึ้นเนี่ยจะสามารถช่วยเหลือคุณได้อาจจะเป็นในด้านของการทำงานอาจจะเป็นในด้านของความสัมพันธ์หรือแม้กระทั่งการพัฒนาตัวเอง การตั้งคำถามที่มันเจาะจงมากขึ้นมันจะดึงคำตอบที่ดีที่สุดในตัวคุณเนี่ยออกมาและคำตอบเหล่านั้นล่ะครับมันจะสามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงให้กับตัวคุณได้อย่างแน่นอน และนั่นนะครับคือบทเรียนจากบทความพลังของคำถามที่ทางทีมงาน The Library และตัวผมได้สรุปมาให้สิ่งหนึ่งที่ผมได้จากบทความนี้เลยก็คือเรื่องของความสร้างสรรค์ในการตั้งคำถามครับบางทีเนี่ยถ้าเกิดเราตั้งคำถามที่มันกว้างเกินไปมองตั้งคำถามที่มันเป็นภาพรวมเนี่ย เราก็อาจจะไม่สามารถหาคำตอบที่มันเป็นจุดเล็กๆที่เราต้องการได้แต่การตั้งคำถามที่มองจากอนาคตแล้วย้อนกลับมาเนี่ยมันดูเป็นคำถามที่สร้างสรรค์แล้วก็มันทำให้เราฉุกคิดต่อว่าถ้าเป็นเราในอนาคตเนี่ยเราจะมีความสุขกับเรื่องอะไรมากที่สุดและสิ่งนี้มันก็ทำให้ผมคิดอีกว่าถ้าเราสามารถคิดแบบนั้นได้แล้วเนี่ยมันเหมือนกับการขยายมุมมองของเราเลยนะครับซึ่งถ้าเราสามารถตั้งคำถามได้สร้างสรรค์หรือว่าได้ดีมากขึ้นเท่าไหร่เนี่ยมันก็จะยิ่งเป็นการขยายมุมมองของเราให้กว้างขึ้นเท่านั้นและผมมองว่าสิ่งนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่เราทุกคนสามารถฝึกกันได้ถ้าเราสามารถฝึกจนชินเกี่ยวกับเรื่องของการตั้งคำถามที่ดีการตั้งคำถามที่เจาะจงการตั้งคำถามที่สร้างสรรค์เนี่ย เราจะสามารถค้นพบคำตอบเกี่ยวกับเรื่องยากๆต่างๆในชีวิตเนี่ย ได้หมดเลยครับ หวังว่า podcast episode นี้จะช่วยให้ทุกคนตั้งคำถามที่สร้างสรรค์มากขึ้น เพื่อค้นพบคำตอบที่มีความหมายกับคุณนะครับ ตอนนี้ก็ได้เวลาสมควรแล้ว และถ้าเกิดใครอยากเรียนรู้เนื้อหาดีๆแบบนี้เพิ่มเติม ก็สามารถหาซื้อหนังสือได้จาก The Library Shop นะครับ ทุกหนังสือที่เรามีนั้นถูกคัดเลือกมาเป็นอย่างดี และหวังว่าทุกคนจะได้อ่านสักครั้งในชีวิต หรือถ้าเกิดใครอยากเรียนรู้ผ่านการฟัง ก็สามารถใช้แอป Storytel ในราคา 99 บาท เป็นระยะเวลา 2 เดือน โดยสามารถกดได้จากลิงก์ใต้ description นะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ที่เข้ามาฟัง podcast episode นี้จนจบ สำหรับวันนี้ทางทีมงาน The Library และตัวผมเองขอลาไปก่อน และขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีนะครับ สวัสดีครับ